قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ขอทักทายพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักทุกท่านด้วยกับคำทักทายของชาวสวรรค์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ จาก ครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงคำนำของหนังสือเล่มนี้ อัชรุกอวาอิดฟีตัซกียะตินนัฟส์กฎเหล็ก10ประการในการขัดเกลาจิตใจ ก่อนที่เราจะเข้า กฎเหล็กประการที่1เนี่ยในตอนหน้านะกฎเหล็กประการที่1ในตอนหน้า ครั้งนี้เราขอคุยเรื่องตัฟซีร ในซูเราะห์อัชชัมส์ก่อนนะครับ ในตอนต้นที่เชคอับดุลรอซากยกมา10อายะห์เนี่ย นี่เป็นการบรรยายตัฟซีรสั้นๆของเชค อุสมานอัลคอมีส ฮะฟิซะฮุลลอฮ์เป็นนักวิชาการ ในแนวทางซุนนะห์ของประเทศคูเวตนะครับ ท่านบอกว่า จาก ข้างต้นนะครับผมขอทวนซูเราะห์อัชชัมส์เล็กน้อย อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจาก ชัยฏอนมารร้ายที่ถูกสาปแช่งบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของพระองค์ พระองค์อัลลอฮ์พระผู้ทรงเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง พระผู้ทรงเมตตาเฉพาะผู้ศรัทธาอย่างพิเศษ วัชชัมซิวะดุฮาฮา ขอสาบานด้วยดวงอาทิตย์ และแสงของมัน ดวงอาทิตย์ในที่นี้เนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นกับเรามาก นะครับ ถ้าหากเราขาดซึ่งดวงอาทิตย์โลกใบนี้อาจ พบกับความหายนะได้ และแสงสว่างของมันหมายถึงดูฮาช่วงเวลาสาย เวลาสายจะเป็นเวลาที่ดวงอาทิตย์ ประกายแสงอย่าง ชัดเจนแล้ว ชัดเจนมากกว่าตอนเช้าตรู่นะครับ และในเรื่องนี้เนี่ยดวงอาทิตย์ก็ยังเป็นสัญลักษณ์หนึ่ง ของพระผู้ทรงสร้างเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกว่าพระองค์มีจริง และเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนบี อิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามได้พูดโต้แย้งกับ อัลนัมรูด นัมรูดเป็นกษัตริย์กาเฟรในยุคสมัยของนบี อิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม นัมรูดอ้างตนว่าอานาอุฮีวะอุมีต ฉันให้คนเป็นคนตายได้ กำลัง บอกว่าอัลลอฮ์ทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกัน วะลียาซุบิลละห์ แต่ว่าคำโต้แย้งของนบีอิบรอฮีมนั่นก็คือ ฟะอินนัลลอฮะยะตีบิชชัมซิมินัลมัชริก ฟะติบิฮามินัลมักริบฟะบุฮิตัลลซีกะฟร แท้จริงพระองค์อัลลอฮ์นั้น ทรงทำให้ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก ขออภัยพระองค์ทรงทำให้ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก แต่เจ้านัมรูดจงนำดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก แล้ว ผู้เป็นกาเฟรก็ไปไม่ถูกโต้แย้งไม่ได้อีกแล้ว นะครับ ในเมื่อมันเกินความสามารถของ มนุษย์ ผู้อ่อนแอ นี่ก็คือดวงอาทิตย์ วัลกอมริอิซาตะลาฮา และขอสาบานต่อ ดวงจันทร์ และเมื่อมันโคจร หลังมันก็คือ เมื่อดวงอาทิตย์ลับไปดวงจันทร์ก็ขึ้นมาแทน เชคอุสมานอัลคอมีสท่านได้อธิบายนำอัลกุรอานอธิบายอัลกุรอานอีกทีนั่นคืออายะที่38 39และ40ในซูเราะห์ ยาซีน อายะที่38ครับ วัชชัมซุตัจรีลิมุสตะกัรลลฮา ซาลิกะตักดีรุลอาซีซิลอาลีม และ ดวงอาทิตย์ ที่มันโคจรตามวิถีของมัน ดังกล่าวนี้แหละเป็นการกำหนดของพระผู้ทรงอำนาจพระผู้ทรงรอบรู้ วัลกอมรกัดดรนาฮูมะนาซิลฮัตตาอาดะกัลอุรจูนิลกอดีม และดวงจันทร์ เราได้กำหนดมันให้โคจรตามตำแหน่งของมันจนกระทั่งมันได้กลายเป็นเช่นเดียวกับ ก้านอินทผลัมแห้ง นะครับก็คือเป็นจันทร์เสี้ยว เป็นจันทร์เสี้ยว อายะที่40ละชัมซุยันบกีละฮาอันตุดริกัลกอมรวะลัลไลลุซาบิกุน นะฮาร วะกุลลุฟีฟะละกี ยัสบะฮูน อายะห์ที่ 40 ของซูเราะห์ยาซีน และ ไม่สมควรแก่ดวงอาทิตย์ที่มันจะไล่ตามดวงจันทร์ และ เวลากลางคืนจะไม่ล้ำหน้าเวลากลางวัน และทุกสิ่ง จะ แหวกว่ายไปตาม วงโคจรของมัน นะครับ จะแหวกว่ายไปตาม วงโคจรของมัน ในส่วนนี้เนี่ย เป็นคำอธิบายของ ซูเราะห์เป็นอายะห์ที่2ของซูเราะห์อัชชัมส์ ต่อมา วันนะฮาริอิซาญัลลาฮา และขอสาบานด้วยเวลากลางวัน เมื่อมันประกายแสงจากดวงอาทิตย์ นะครับ ต่อมา อายะห์ที่4วัลไลลิอิซายัฆชาฮา และขอสาบานด้วยเวลากลางคืนเมื่อมันปกคลุม นักวิชาการบอกว่า มัฟฮูมะบิลอัรดิ วะลาตุซกัร สองอายะห์นี้ที่พูดถึงเวลากลางวันและกลางคืนเนี่ยเป็นสิ่งที่ หมายถึง โลกใบนี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกกล่าวก็ตาม นะครับหมายความว่า เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นจนซีกโลกด้านหนึ่งเนี่ย เป็น ช่วงเวลาแห่งยามเช้าแล้วเนี่ย ซีกโลกอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาแห่ง กลางคืนนะครับ กำลังบอกว่าดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไม่ได้หายไปไหน โลกก็ยังโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ก็ยังโคจรรอบโลกแต่ว่า เวลาเช้า เวลากลางคืนเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่โลก หมุนรอบ ตัวเองด้วยนะครับ กำลังบอกว่าดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไม่ได้หายไปไหน นะต่อมา วัสสมาอิวะมาบานาฮา และด้วย ชั้นฟ้าทั้งหลายและด้วยท้องฟ้าที่พระองค์ทรงสร้าง อายะนี้บ่งบอกถึง สิ่งถูกสร้างที่มีความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ท้องฟ้าที่มีความ แข็งแกร่ง มีความแข็งแรงคงทน และพระผู้ทรงสร้างที่สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาได้ นะครับสิ่งที่งดงามแบบนี้มาได้ วัลอัรฎิวะมาตะฮาฮา และสาบานต่อดวงแผ่นดิน และขอสาบานต่อแผ่นดินที่พระองค์ทรงแผ่มัน นะครับ ทรงแผ่มันให้มันกว้าง มีแผ่นดินหลายแบบ ดินเหนียวดินทราย ดินที่แห้งแล้ง ทุกอย่างเนี่ยความแห้งแล้งหรือความชุ่มชื้นขึ้นอยู่กับสภาพ ความเหมาะสมการเพาะปลูก ประโยชน์ของมนุษย์แต่ละพื้นที่ครับ และจิตใจนี่ครับเป็น จุดไคลแม็กซ์ของเรา เป็นจุดสำคัญ ของเรื่องนี้เลยก็คือ วะนัฟซิ วะมาซาวาฮาและขอสาบานด้วยจิตใจที่พระองค์ทรง ทำให้มันสมบูรณ์จิตใจในที่นี้นักวิชาการอธิบายเป็นสองแบบ จิตใจที่หมายถึง ร่างกายมนุษย์ นะครับในสมองดวงตาลิ้นฟัน ตับไตไส้พุง ปอดหัวใจอวัยวะทุกอย่างหมายถึงอันนัฟส์ในที่นี้ทัศนะแรกก็คือ วะฟีอันฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูน ในอายะห์ที่21ของซูเราะห์อัซซาริยาตก็คือในตัวของพวกเจ้าพวกเจ้าไม่ได้พิจารณากระนั้นหรือ และในอีกอายะห์หนึ่งก็คือ ลกอดคอลักนัลอินซานะฟีอะห์ซะนิตักวีม และเราได้สร้างมนุษย์มาในรูปลักษณ์ที่สวยงามอายะห์ที่4ของซูเราะห์อัตตีนนะครับ อีกอายะห์หนึ่งที่นักวิชาการยกมาอธิบายก็คือ ละคอลกุสสมาวาติวัลอัรฎ อักบัรมินคอลกินนาสวะลากินนะอักซารันนาซิลายะละมูน แท้จริงการสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการสร้างมนุษย์เสียอีก ดังนั้น แต่มนุษย์ส่วนมากไม่รู้นะครับมนุษย์ส่วนมากไม่รู้ หมายความว่าอายะนี้ก็บ่งบอกถึง โลกหน้าที่อัลลอฮ์จะทำให้มนุษย์ฟื้นคืนชีพเนี่ยเป็นเรื่องง่าย เป็นเรื่องง่ายที่เราต้องศรัทธาว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ เกินความสามารถของพระผู้เป็นเจ้าอินนัลลอฮะอะลากุลิชัยอินกอดีรแท้จริงพระองค์ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่ง นะครับ แต่อีกทัศนะหนึ่งอันนัฟส์ในที่นี้หมายถึง จิตวิญญาณจิตใจของคนเราวิญญาณของคนเรานั่นก็คือ สองทัศนะนี้ที่เราจะต้องนักวิชาการเอามารวมกัน อันนัฟส์ แปลทั้งชีวิตจิตใจแปลได้ทั้งสองแบบนะครับ ในเรื่องของจิตใจเนี่ย นักวิชาการยังอธิบายเพิ่มว่า ในอายะห์กุรอานที่บอกว่า إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا อยู่ในอายะที่72ของซูเราะห์อัลอะฮซาบ อัลลอฮ์บอกว่าและ อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าและแท้จริงเราได้นำเสนออามานะห์นี้แก่ชั้นฟ้าและแผ่นดินและภูเขา อามานะห์ก็คือ บทบัญญัติของอิสลามที่จะมาบังคับใช้ต่อผู้ที่รับอามานะห์ ถ้าหากทำตามอิสลาม จะได้รับความดีได้ขึ้นสวรรค์ถ้าหากไม่ทำตามก็จะต้องถูกลงโทษต้องลงนรก คำถามคือ ชั้นฟ้าแผ่นดินภูเขารับอามานะห์นี้ไหมไม่รับ สิ่งต่างๆไม่รับอามานะห์ ปฏิเสธและ ปฏิเสธการแบกรับนี้ และหวาดกลัวกลัวว่าตนเองจะ ทำรักษาอามานะห์นี้ได้ไม่ดีนะครับ วะฮะมะละฮัลอินซาน แต่ผู้ที่มารับอามานะห์อันยิ่งใหญ่นี้ก็คือมนุษย์นั่นเอง อินนะฮูกานะซอลูมันญะฮูลา แท้จริงมนุษย์เนี่ยเขาเป็นผู้ที่ซอลูม ฝ่าฝืนอย่างมากมาย ญะฮูลาและโง่เขลาอย่างยิ่ง นะครับก็มีมนุษย์หลายแบบมีทั้งที่อายะห์กุรอานบอกไว้ก็คือพวกกาเฟรไม่รักษามานะระหว่างบ่าวกับพระองค์อัลลอฮ์ให้ดีและผู้ศรัทธา จะต้องเป็นผู้ที่รักษามานะปรับปรุงหน้าที่ระหว่างบ่าวกับพระองค์อย่างดีที่สุดนะครับ ในเรื่องของจิตใจเนี่ยนักวิชาการยังอธิบายเพิ่มอีกว่าด้วยกับอายะห์ ที่3ของซูเราะห์อัลอินซาน อินนาฮะดัยนาฮุสซะบีลอิมมาชากิรอวะอิมมากะฟูรอ และแท้จริงเราได้ให้ทางนำแก่เขาก็คือมนุษย์ ทางที่ถูกต้องบางทีเขาก็เป็นผู้ที่ชากิรผู้ที่รู้คุณ วะอิมมากะฟูรอ วะอิมมากะฟูรอและบางทีเขาก็เป็นผู้ที่เนรคุณนะครับ บางทีเป็นผู้ที่กตัญญูบางทีก็เป็นผู้เนรคุณ มันจบในการอธิบายความหมายของจิตใจจิตวิญญาณของเรา อินนัลลอฮะคอละกัลคอลกอะลาซะลาซะติอัศนาฟ เชคอุสมานได้อธิบายว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ทรงสร้างมนุษย์สร้างสิ่งถูกสร้างเนี่ยมา3แบบ หนึ่งก็คือ มุกัลลัฟ วะมะซูม ก็คือบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ถูกบังคับใช้ต่อพระองค์อัลลอฮ์ปฏิบัติ คุณงามความดีตามคำบัญชาของพระองค์และพวกเขาเป็นมะซูมผู้ที่ไม่มีความผิดบาป อย่างที่อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า ลายะซูนัลลอฮะมาอัมรอฮุม วะยัฟอะลูนมายุมะรูน บรรดามาลาอิกะฮ์คือผู้ที่เขาจะปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และไม่ วะยัฟอะลูนมายุมะรูนก็คือพวกเขาจะไม่ฝ่าฝืนต่อพระองค์ และจะทำแค่สิ่งที่พระองค์ทรงใช้เท่านั้นเป็นผู้ที่มะซูมไม่มีความผิดบาป แต่ประการที่สองก็คือประเภทที่สองสิ่งถูกสร้างที่อัลลอฮ์ทรงสร้างก็คือกอยรุมุกัลลัฟวะกอยรุมะซูม เป็น สิ่งถูกสร้างประเภทที่ไม่ได้รับคำบัญชาจากอัลลอฮ์ในการปฏิบัติตาม กฎหมายของพระองค์ชะรีอะห์ของพระองค์ นะครับแล้วก็มีความผิดบาปในตัวก็คือฮายาวานาตก็คือสัตว์ต่างๆประการที่3ครับ มุกัลลัฟกอยรุมะซูม เป็นผู้ที่ถูกบังคับใช้ตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์ แต่ มีความผิดบาปด้วยไม่ใช่คนที่สะอาดบริสุทธิ์ เขาจะต้องเลือกทำถ้าหากเขาทำความดีเขา จะได้ถูกตอบแทนในความดีนั้นถ้าหากเขาทำความชั่ว เขาก็จะ ต้องถูกลงโทษในความชั่วนั้น ประเภทที่3สิ่งถูกสร้างนี้ก็คือมนุษย์และยินนะครับ มนุษย์และยินกะมากอละตะอาลาอัลลอฮ์ทรงตรัสว่า วะมาคอลักตุลญินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน ข้าไม่ได้สร้าง ยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อเคารพภักดีต่อข้า จะต้องถูกสอบสวนด้วย นี่คือพวกเราอยู่ในประเภทที่3เราจะต้องรักษาดูแลจิตใจของเราให้ดี อายะห์ต่อมาครับกอดอัฟละฮะมันซักกาฮา และผู้ที่ขัดเกลาจิตใจเนี่ยย่อมประสบความสำเร็จ มีสองความหมายครับในด้านนี้ ความหมายของพระผู้ทรงขัดเกลาจิตใจคือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพระผู้ทรง และผู้ที่จะต้องขัดเกลาตนเองด้วยก็คือมนุษย์ อย่างเราเราจะต้องเอาสองความหมายนี้เอามาใช้ ความหมายแรกก็คือพระองค์อัลลอฮฺทรงขัดเกลาเราเราจะต้องขอดุอา อย่างที่นำเสนอไปอัลลอฮุมะอาตินัฟซีตักวาฮาโอ้อัลลอฮฺโปรดทรง ขัดเกลาจิตใจของฉันด้วยเถิด โปรดทรงทำให้จิตใจของฉันมีความยำเกรงซักกิฮาอันตะคอยรุมันซักกาฮา โปรดทรงขัดเกลาจิตใจของฉัน พระองค์เป็นผู้ทรงขัดเกลาที่ดีเลิศอันตะวลียุฮาวะเมาลาฮาพระองค์เป็น เจ้าของจิตใจเป็นผู้ควบคุมดูแลจิตใจ แต่อีกความหมายหนึ่ง เดี๋ยวก่อน ในความหมายของพระองค์อัลลอฮ์ พระองค์ทรงเป็นผู้ทรงขัดเกลาจิตใจก็คือวะลาตุซักกูอัมฟุสกุม อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าพวกเจ้าอย่ารับรองตัวเองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ บัลิลลาฮ์ยูซักกีมัยยะชา บัลิลลาฮ์ยูซักกีมัยยะชา แต่จริงๆแล้วพระองค์อัลลอฮ์ต่างหากที่เป็นผู้ทรงขัดเกลาผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์อายะห์นี้อยู่ในซูเราะห์อันนิซาอายะห์ที่ 49 แต่ก่อนหน้านี้ก็คือวะลาตุซักกูอันฟุซะกุมอยู่ในซูเราะห์อันนัจมอายะห์ที่ 32 นะครับ ส่วนมนุษย์เราเนี่ย จะต้องขัดเกลาตนเอง ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัลอาลาอายะห์ที่ 14 ว่า กอดอัฟละฮะมันตะซักกา และผู้ที่พยายามขัดเกลาจิตใจตนเองให้มีความบริสุทธิ์เนี่ยพวกเขาผู้นั้นจะได้รับความสำเร็จ อีกอายะห์หนึ่งในซูเราะห์อันนาซิอาตที่นบีมูซาได้พูดกับฟิรอูนว่า ฟะกุล ฮัลละกะอันตะซักกา ท่าน มูซาเจ้าจงกล่าวกับฟิรอูนว่า ท่านต้องการที่จะขัดเกลา ต้องการที่จะซักฟอกไหมนั่นคือหน้าที่ของมุสลิมทุกคนที่จะต้องขัดเกลาจิตใจ นะครับ อายะห์ต่อมาครับวะกอดคอบะมันดัสซาฮา และผู้ที่ ปล่อยจิตใจให้อยู่ในความชั่วเนี่ย ปล่อยจิตใจให้ หมกมุ่นในความชั่วเขาจะ พบกับความ ล้มเหลว วัลอียาซุบิลละห์ไม่มีใครอยากพบกับความล้มเหลวไม่มีใครอยากพบกับความขาดทุน สิ่งที่ เชคยกมาในอายะห์ที่มาอธิบายอายะห์นี้อีกทีเนี่ยก็คืออัมยะดุสซุฮูฟิตตุรอบ หรือเขาจะฝังมันในดิน ดัสซาเนี่ยแปลว่าฝัง นะครับเอาจิตใจมาฝังมาถมมากลบทับด้วยกับความชั่วทั้งหลาย นั่นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ต้องการ พระองค์ต้องการให้เรา ขุด จิตใจขึ้นมาจาก ดินโคลนแห่งความชั่ว ความสกปรก จากถังขยะเอามันมาล้างละทิ้งบาปต่างๆเตาบะห์ตัวและ ประดับประดาจิตใจให้งดงามด้วยกับการ ปฏิบัติคุณงามความดีและการต่ออาเชื่อฟังต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จบไปแล้วในการ อธิบายตัฟซีรตั้งแต่อายะห์ที่ 1 ถึงอายะห์ที่ 10 ของซูเราะห์ อัชชัมส์ของเชคอุสมานอัลคอมีสซึ่งสุดท้ายเนี่ย ในอายะห์ที่ 11 ถึง 15 ของซูเราะห์อัชชัมส์เป็นประวัติศาสตร์ของชาวสมูด จะขอ ไปอธิบายใน คราวหน้านะครับแต่โอกาสเนี้ยเราพูดถึงความสำคัญของจิตใจ อย่างเดียวเลยและ ในตอนต่อไปเราจะพูดถึงกฎเหล็กข้อแรก นั่นก็คืออัตเตาฮีดสิ่งที่ เป็น หลัก เป็นรากฐานในการขัดเกลาจิตใจเลยโปรดติดตามตอนต่อไปครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์